ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัย กุมภวาปี นะครับ วันนี้ผมก็มีลูกอมกสิณไฟมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นลูกอมเนื้อผงกสิณไฟนะครับ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ ปีสี่สามนะครับ นะครับปลูกเสกปีสี่สองถึงสี่สามนะครับ นะครับ เป็นลูกอมนะครับเนื้อผงนะครับ ผสมมวลสารต่างๆนะครับ และก็จะชุบ กสิณไฟนะครับ ชุบแร่กสิณไฟนะครับ เพื่อนๆ มาดูเนื้อหากันนะครับ เป็นยังไงนะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับเนื้อจริงๆนะครับเนื้อจริงๆ ลูกอมจะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อเดียวกับพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกปีสี่สามนะครับ นะครับ นะครับ เป็นลูกอมเนื้อขาวนะครับ เคลือบด้วย แร่กสิณไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ ระยิบระยับนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับ ถูกแสงจะระยิบระยับเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เป็นแร่กสิณไฟนะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดมะ นะครับ ต่อโค้ดมะดาวกระจายนะครับ วัดป่าหนองหล่มนะครับ ยุคต้นๆหลวงปู่หมุนเลยเพื่อนๆนะครับ เป็นลูกอมรวยทันใจนะครับ น่าใช้นะครับ โชคลาภขาขายเมตตาเสี่ยงโชคนะครับ นะครับ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ จุดสังเกตนะครับ เพื่อนๆดูที่โค้ดนะครับ นะครับ สังเกตดูที่โค้ดนะครับ เพื่อนๆ โค้ดมะดาวกระจายนะครับ เป็นโค้ดมะดาวกระจายนะครับ แล้วก็ดูความเก่านะครับ ให้เป็นนะครับ เห็นไหมครับ โอ้แร่ระยิบระยับเลยเพื่อนๆ เป็นประกายเลยนะครับ นะครับ น่าใช้นะครับ มวลสารดวงเศรษฐีนะครับ มวลสารเดียวกับดวงเศรษฐีเลยนะครับ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ ปีสี่สองถึงสี่สามนะครับ ยุคต้นๆของหลวงปู่หมุนเลยเพื่อนๆนะครับ นะครับแร่กสิณไฟนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากนะครับนะ หายากนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยได้เจอนะครับ นะครับ กว่าที่ผมจะ หามาได้นะก็ใช้เวลาเป็นสิบปีเลยนะครับเพื่อนๆ กว่าจะได้มานะ นะครับ กว่าจะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะครับ จุดสังเกตนะครับ ยันมะนะครับ ต่อโคดมะ ดาวกระจายนะครับ วัดป่าหนองหล่มนะครับ นะครับ คลิปดีมีสาระก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ